นี่ตูนกับอุ๋ยก็อยู่กันที่ด่านที่ชื่อว่าอ่าสถานีชื่อว่าอะไรนะซานอิซิโดนะครับ คือด่านชายแดนเม็กซิโกนะฮะแล้วก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆมาแล้วแก ก็คือกำแพงแบบกำแพงเวอร์มาก เป็นด่านที่มีมนุษย์ข้ามเยอะที่สุดในโลก ปีหนึ่งอะนะก็ เท่าเท่าที่สืบค้นข้อมูลมานะเขาว่าข้าม เจ็ดสิบเจ็ด ล้านครั้งอะต่อปีการหลบหนีเข้าเมืองสูงอันดับต้นๆของโลกก็คืออยู่ที่นี่ ที่ Borderfield State Park นะครับ เรากำลังจะไปดู กำแพงกั้นเม็กซิโกกับสหรัฐอเมริกา ที่แบบจะอยู่ในทะเลเลื้อยลงไปในทะเลเลยนะฮะ แต่ว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีเน็ต นั้นนี่ทุกคนที่เราอยากเห็น เราก็ได้เห็นละ
ว้ายตำรวจมาแม่
หรอ นะครับ คือนี่ไงตำรวจมาทุกคน ตำรวจตำรวจตำรวจเห็นปะ คือดูดู